อัน พ่อสมเพียรแม่นบ่ค่ะ
เอา เป็นหยังล่ะครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
อันนี้หนูมาจากอำเภอเด้ค่ะ
เอ้า มาแนวใดเนาะครับ
โอ้ มาตรวจสอบรายได้คุณพ่อ
เอา
คุณพ่อนี่มีที่หลายปานใดนอ
พ่อก็มีที่บ่หลายดอกครับ ประมาณจัก 2 ไร่นี่แหละอยู่เนี่ย
โอ้ อาชีพหลักเด้พ่อ
อาชีพหลักก็คือเกษตรกรนี่แหละครับ
เกษตรกรคือทำไร่ทำนาแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ ทำไร่ทำนา พ่อ รายได้ของพ่อนี่มื้อละจักบาท เฉลี่ยเด้พ่อ
ก็รายได้ของพ่อแต่ละมื้อก็บ่ได้หลายปานใดดอก นอกจากมื้อใดอัน ขอเมียมาได้ก็คือยังค่อยได้จังซี่แหม
พ่อขอเมียติ โอ๊ย
เออ
พ่อนี่ก็เว้าตลกเนาะ
เอา มันก็เป็นเรื่องจริงเนาะ
โอ้ย
มื้อใดตั๋วเขาได้หลายก็ได้หลายแหม
ติ
คันมื้อใดตั๋วเขาบ่ได้ก็บ่ได้ เขาบ่ให้เลย ก็ตั๋วเขาบ่เป็น
<laughs> คุณพ่อเนี่ย อันคุณพ่ออัน จังนี่ จังที่นี่สิเฮ็ดหยังพ่อนี่
ก็แต่ก่อนผมก็เคยเลี้ยงงัวล่ะครับ
โอ้ อาชีพหม่องนี้เด้พ่อ
อันแต่ก่อนผมก็เคยปลูกมัน ใส่อ้อยใส่หยัง
อันราคาอ้อยมันดีบ่พ่อ
มันก็บ่ปานใดครับ เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยขึ้นปานใด
โอ้ ราคา สิให้พวกหนูนี่ทางจังหวัดนี่ซอยเหลือหยังเนาะบ่
โอ้ย มันคือเว้าดีแท้เนาะ คุณนั่นมาซอยนี่เนาะครับ ก็อยากให้ซอยอยู่ดอกครับ เพราะว่าทางจังหวัดสิซอยผมได้อีหยังแน่
โอ้
ให้หยังแน่เนี่ย
อาจสิได้เกียกับน้ำปลา
ฮะ
กับปลาแดกแล้วอีพ่อ
โอ้ย มันคือสิให้แต่พ่อกินเกียแท้เนาะ
โอ้ย อีพ่อเอ้ย อัน
มันคือสิเข้มโพดแท้
อันเค็มนั่นเฮาจะขอประหยัดอีพ่อกินได้โดน อันนี้คือโครงการประหยัด
โอ้
พอเพียงและเพียงพออีพ่อ
โอ้ย
อันนี้หนูมาจากจังหวัดเขาก็บอกให้เฮากินเกียกับปลาแดกหลายๆ
อันคุณนั่น
สิได้ประหยัดเด้อีพ่อ
คุณมาแต่จังหวัดนี่ คุณมีท้องบ่ครับ คือคนมีลูกแท้
อันหนูก็ท้องล่ะพ่อ หนูก็ท้องกับผัวใหม่
เจ้าหน้าที่มีท้องบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ย
เจ้าหน้าที่ได้ 7-8 เดือนละเด้อีพ่อ ใกล้แล้ว
ปานนี้ก็ยังลำบากมาอยู่เนาะ
โอ้ หน้าที่อีพ่อ เฮ็ดจังใดได้ พ่อแล้วพ่ออยากได้ให้หนูซอยหยังบ่ อยากมีโครงการจังต้น จังอยากขุดสระขุดหยังบ่พ่อ
ก็อยากอยู่ครับ โอ้ มาเว้าถืกใจเนี่ย ผมอยากได้สาอยู่นี่จักหน่วยพอดี
โอ้ เดี๋ยวหนูสิเว้าให้ไปทางจังหวัดเด้อพ่อเด้อ
ครับ เฮ็ดให้ผมแน่ ผม
สระน้ำ พ่อหยัง พ่อหยัง
พ่อสมเพียร
สมเพียรหยังนามสกุล
ตาติจันทร์
ติจันทร์ ตอเต่ากะลันมันบ่ใหญ่
ตอเต่าสระอีตัว
โอ้ ตอเต่าสระอีติ โอ้ จังซี่ล่ะหนูพลาด
เจ้าเป็นหน้าที่ได้จังได เจ้าคือเขียนบ่คล่อง
โอ้ หนูกะ แม่นบ่พ่อนี่
นั่น
กะลันบ่พ่อ
เออ ถืกแล้วโอ้ย
โอ้ย ระดับหนูเนาะพ่อ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ จังว่าเขียนจังได๋เนาะ
หนูบ่พลาดดอกหนู
จบมาแต่ไสเนี่ย
ปริญญาเอกอยู่เด้พ่อ
โอ้โธ่
ใกล้สิขึ้นตรีแล้ว ฮะ ขึ้นโทแล้ว ใกล้สิขึ้นโทแล้ว
ปาด
พ่อ อันสระนี่สิเลี้ยงหยัง เอา บอก
สิเลี้ยงปลาดุกยักษ์
โอ้ สิบ่โตใหญ่โพดหรือพ่อ เอาโตน้อยๆ เนี่ยพ่อ
ปลาดุกยักษ์มันจะค่อยกินอิ่มเด้
โอ้ย พ่อกินแบบพอเพียงไหมพ่อ เอาแบบพอเพียง เลี้ยงปลาเข็งปลาขาวไปจั่งซั้นพ่อ
ปลาเข็งมันแม่น้อย
ว้าย จะไปกินโตใหญ่หลายอีพ่อเอ๋ย